หลังจากผ่านมาประมาณ 10 นาทีนะครับ ผมก็ได้ SMS จาก K Plus แล้วนะครับ เข้าไปที่แอป K Plus เพื่อเช็คกันก่อนนะครับ ก็คือ K Plus นะครับ หรือว่ากสิกรเนี่ย ก็จะอนุมัตินะครับ วงเงินให้เรานะครับ โดยมีการขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ เช็คได้ในแอปนะครับ อันนี้ก็คือการสมัครบัตรนะครับ ได้รับการอนุมัตินะครับ หรือไม่ก็มาเช็คที่ SMS นะครับ มันก็จะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ว่าวงเงินบัตรของท่านได้รับการอนุมัติแล้ว ก็สะดวกรวดเร็วนะครับ ที่จริงเนี่ยเรารับเงินเดือนผ่านกสิกรอยู่แล้ว อาจจะไม่ต้องแนบสลิปนะครับ แต่ทางที่ดีนะครับ ถ้ามีสลิปเงินเดือนก็จะดีมากนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับสำหรับการเปิดใช้บัตรเครดิตผ่านแอปกสิกรนะครับ สวัสดีนักกู้พันใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปสมัครบัตรเครดิตของธนาคารกสิกรไทยนะครับ ผ่านแอป K Plus นะครับ มาดูกันว่าเราจะทำไงได้บ้าง ก็เข้าไปที่แอปเลยนะครับ เข้าไปเสร็จนะครับ ก็ล็อกอินตามปกตินะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการสมัครบัตรเครดิตกับ K Plus นะครับ หรือว่าธนาคารกสิกรเนี่ย ก็ต้องมีรายการนะครับ เดินเงินเข้าบัญชีนะครับ มีอายุงานเนี่ยอย่างน้อย 6-7 เดือนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ในกรณีของผมนะครับ ก็คือผมจะรับเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรอยู่แล้วนะครับ ก็จะทำการสมัครเลยนะครับ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็เข้าไปที่หน้าธุรกรรมของฉันตรงนี้นะครับ ก็สแกนลายนิ้วมือเพื่อล็อกอินเข้าไปเลยนะครับ ก็มีเงินที่เหลืออยู่ 65 บาทนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่สินเชื่อนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะมีสินเชื่อหลายอย่างนะครับ เช่นสินเชื่อเงินด่วนนะครับ Express Loan KPay Later แล้วก็บัตรเครดิต บัตรเงินด่วนอะไรพวกนี้นะครับ ให้เราเลือกที่บัตรเครดิตนะครับ เพราะว่าเราจะทำบัตรเครดิตก็กดเข้าไปเลยนะครับ ก็บัตรเครดิตก็เหมือนบัตรเครดิตธนาคารอื่นทั่วไปนะครับ ข้อดีของบัตรเครดิต KBank นะครับ ก็คือไม่มีค่าธรรมเนียมอะไร ก็เหมือนธนาชาตินะครับ แต่โปรโมชั่นอะไรก็จะไม่หวือหวานะครับ เป็นบัตรทั่วๆไปสมัครผ่านยากไหมก็ถ้าเป็นช่วงนี้นะครับ 2566 ก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ ข้อดีก็คือสมัครผ่าน K Plus ได้นะครับ ไม่ต้องไปสาขา แล้วก็ไม่ต้องใช้เอกสารนะครับ ถ้าเรารับเงินเดือนผ่านเขานะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ทำงานที่รับเงินเดือนผ่าน K Plus นะครับ ก็ต้องยื่นเอกสารก็คลิกด้านล่างนะครับ สนใจสมัครด้านล่างนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็ให้ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ เข้าไปเสร็จนะครับเขาก็จะให้กรอกข้อมูลนะครับอาชีพรายได้นะครับอายุงานนะครับก็กรอกเข้าไป ก็ปัจจุบันนะครับผมทำงานที่นี่ ถึง7เดือนแล้วนะครับก็ระบุเป็น0ปี7เดือนนะครับ ข้อมูลที่เหลือเดี๋ยวผมจะทำการกรอกและเบอร์ไว้นะครับ เสร็จแล้วกดต่อไปเลยนะครับ มาถึงหน้านี้นะครับก็จะมีบัตรให้เราเลือกมากมายนะครับก็เราเลือกหน้าบัตรสูงสุดได้3ใบนะครับก็บัตรนี้จะเป็นบัตรแนะนำนะครับ ก็จะมีมากมายนะครับก็ให้เลือกอันที่แนะนำแล้วกันบัตรบางใบเนี่ยต้องได้รับการ invitation จาก กสิกรเท่านั้นนะครับก็สำหรับคนมีเงินหลายร้อยล้านนะครับ ก็ในที่นี้นะครับผมจะเลือกเป็น Mastercard นะครับ เนื่องจากผมมี JCB อยู่แล้วนะครับของไทยพาณิชย์แล้วก็ มีวีซ่าของทั้ง KTC แล้วก็ธนชาตนะครับ ใบนี้ผมก็จะขอเป็น Mastercard นะครับ ก็สิทธิประโยชน์ก็พื้นๆทั่วไปนะครับก็คือได้แต้มนะครับแล้วก็ บริการห้องรับรอง Airport เรานะครับกดต่อไป ก็มาถึงตรงนี้นะครับก็รอสักครู่นะครับให้ระบบประมวลผลนะครับ เราก็กดดำเนินการสมัครสินเชื่อต่อนะครับพอดีเน็ตเมื่อกี้ผมตัดไปนะครับก็ใส่พินนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับการยืนยันตัวตนนะครับก็เพื่อความปลอดภัยในการทำธุรกรรมของคุณนะครับธนาคารจะเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลแบบจำลองใบหน้าของคุณสำหรับการยืนยันด้วย Face Recognition นะครับสแกนใบหน้า เพื่อสมัครกับธนาคารนะครับ ก็กดยินยอมนะครับ ก็หลักๆเราก็ต้องเตรียมใบหน้าเราให้พร้อมแสงให้พอกล้องมือถือที่ดีระดับหนึ่งนะครับก็คือไม่มีสิ่งของบังใบหน้านะครับ ไม่มีผมบังใบหน้ามากเกินไปเห็นใบหน้าชัดเจนไม่ย้อนแสงไม่มีคนอื่นอยู่ด้านหลังนะครับ กดสแกนนะครับ ก็สแกนใบหน้าสำเร็จนะครับ ก็กดสนใจสมัครนะครับก็กลับมาที่หน้าเดิมนะครับ ก็จะมีการเช็คข้อมูลเบื้องต้นนะครับว่าถูกต้องไหมครับที่อยู่อะไรพวกนี้นะครับช่องการรับ นะครับก็เลือกที่อยู่อาศัยนะครับว่าเป็นบ้านตนเองนะครับ ก็โสดนะครับแล้วก็การศึกษาก็ผมปริญญาโทกดต่อไปเลยนะครับ บัตรที่สมัครก็จะเป็น Mastercard Platinum นะครับที่เหลือเช็ครายละเอียดนะครับกดต่อไป อันนี้ก็จะเป็นการเปิดเผยข้อมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เขาบอกว่าข้าพเจ้าทราบดีว่าการยินยอมผ่านระบบอินเทอร์เน็ตมีลักษณะเป็นข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ และเป็นข้อความที่ได้สร้างส่งรับรักษาหรือประมวลผลด้วยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นผลให้การยินยอมเปิดเผยหรือใช้ข้อมูลข้าพเจ้าตามกฎหมายว่าด้วยการประกอบธุรกิจข้อมูลเครดิตและข้าพเจ้าไม่สามารถเพิกถอนหรือปฏิเสธความยินยอมนี้ได้นะครับ ก็อ่านให้เรียบร้อย เลื่อนไปล่างสุดนะครับปุ่มมันจะ activate เป็นสีเขียวก็กดยินยอมนะครับ ก็กรอกพินไปนะครับการกรอกพินทุกครั้งนะครับมีค่าเท่ากับเราเซ็นลายเซ็นนะครับ เป็นการเซ็นอิเล็กทรอนิกส์เราจะไปเสธความรับผิดชอบไม่ได้นะครับก่อนจะกดอ่านให้แน่ใจไม่แน่ใจกลับไปอ่านอีกรอบไม่ต้องรีบนะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับก็จะเป็น ยอมรับหนังสือให้ความยินยอมแก่สมาชิก ที่ได้รับจากบริษัทข้อมูลเครดิตมาใช้ทำแบบจำลองนะครับ อันนี้เขาก็จะขอสิทธิ์การเข้าถึงเครดิตบูโรของเราก็กดยินยอมไปนะครับ ก็สำหรับผมนะครับก็เลือกวิธีชำระเงินเป็นแบบอัตโนมัตินะครับจะได้หักยอดนะครับแล้วก็เลือกเป็นเต็มจำนวนนะครับ เลื่อนลงมากดปุ่มรับทราบนะครับ กดต่อไปนะครับ ก็เราเห็น progress bar นะครับก็ คืบหน้าประมาณ 6-70% แล้ว เขาก็จะให้วงเงินมาเบื้องต้นนะครับประมาณแสนกว่าบาทนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้อยากได้เยอะเนาะเพราะว่ามีอยู่หลายใบ ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าอยากได้เพิ่มก็แนบเอกสารรายได้อื่นๆเพิ่มเข้าไปนะครับ ในที่นี้ขี้เกียจยื่นเพิ่มนะครับก็ใช้เฉพาะฐานเงินเดือนไม่รวมโบนัสแล้วกันนะครับเป็น base salary นะครับกดต่อไป มีการให้แนบเอกสารด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา จะไปแนบสลิปเงินเดือนดูนะครับ กดยืนยันส่งเอกสารเลยนะครับ ก็มาถึงหน้าสุดท้ายนะครับก็คือกดตกลงรับสินเชื่อนะครับ คำรับรองและข้อมูลของผู้สมัครบัตร หลักนะครับ ก็อ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับยาวนิดนึงนะครับ ก็มีปัญหาอะไรโทรหา K Contact Center นะครับ02แล้วก็ที่เหลือเลข8หมดนะครับ กดได้อ่านและยอมรับกดตกลง เขาก็บอกว่าส่งใบสมัครสำเร็จนะครับธนาคารอยู่ระหว่างดำเนินการพิจารณาข้อมูลสมัครบัตรเครดิตกสิกร ก็รอผลพิจารณานะครับ โดยสามารถเช็คได้2ทางนะครับก็คืออีเมลนะครับ กับเช็คในแอป K Plus ก็กดตกลงนะครับ ก็ยื่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาเช็คนะครับว่าผมจะได้บัตรหรือว่าโดนปฏิเสธนะครับ
คำเตือนในการขอสินเชื่อนั้นควรกู้จากแหล่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยรองรับ เนื่องจากการกู้นอกระบบหรือว่าแอปที่ไม่ได้รับการรองรับนั้นมีความเสี่ยง หากสนใจสามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ที่แอคนักกู้ พันใหม่